สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้า Home Car ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า นะครับ วันนี้พบกับนัดเช่นเคยนะครับ นัดมีรถ Eco Car อีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาแนะนำให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ คันนี้นะครับ สภาพสวยมากนะครับ เป็นรถใช้งานมาน้อยนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถ Mitsubishi Attrage รุ่นท็อป หนึ่งจุดสอง GLS LTD เลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ใช้งานมาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แถมประกันศูนย์นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถคัดพิเศษราคาพิเศษสำหรับคุณนะครับ ในราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับ ผมบอกไว้ได้เลยนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ จากราคารถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับ ออกห้างมาถึง หกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยนะครับ ซื้อในวันนี้นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งลูกค้าประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับ ถึง สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับ คันนี้นะครับ เริ่มต้นดาวน์ที่ ศูนย์ บาท ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ เดือน ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ เรามีใบตรวจนะครับ การันตีตัวถังโครงสร้างของรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือตัดต่อมาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวนัดพาชมเจ้าออปชั่น Mitsubishi ตัวท็อปรุ่น หนึ่งจุดสอง คันนี้นะครับ ว่าออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กระจังหน้านะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ มีไฟ Daylight นะครับ Running แบบ แอล อี ดี นะครับ ระบบไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า Multi Reflector นะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนล้อแม็กที่ได้มานะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ระบบดิสเบรกคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็นเบรกดรัมนะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มือเปิดนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ประตูหน้าฝั่งคนขับนะครับ มีปุ่มปลดล็อกล็อกรถนะครับ แบบ Smart Keyless Entry นะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีคิ้วกันสาดมาพร้อมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านฝาท้ายนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ มองภาพขณะถอยหลังตรงนี้นะครับสำหรับเจ้ารุ่น หนึ่งจุดสอง GLS LTD นะครับ มีกล้องมาพร้อมนะครับ กล้องหลังนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มปลดล็อกล็อกรถนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ระบบไฟท้ายนะครับ เป็นแบบไฟท้าย multi-reflector เหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้นะครับ รอบๆคันก็จะประมาณนี้นะครับ รถยังไม่เคยทำสีนะครับ อันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะครับ รีบนำมารีวิวให้คุณลูกค้าชมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวท็อปนะครับ เบาะที่ได้มานะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ให้ดูโดดเด่นแบบสปอร์ตนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Attrage ตัวท็อปคันนี้นะครับ ภายในสะอาดเหมือนรถใหม่นะครับ ซื้อที่นี่นะครับ รับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ เสียงที่ได้มานะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง GLS ตัวท็อปนี้นะครับ มาพร้อมนะครับ วิทยุ ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมถุงลมนะครับ นิรภัยสองใบเลยนะครับ พวงมาลัยที่ได้มานะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พร้อม multifunction นะครับ สั่งการด้วยเสียง Siri นะครับ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่นท็อปนะครับ จะมี cruise control มาด้วยนะครับ มาดูเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้นะครับ รถใช้งานมาแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าใช้มาน้อยมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ จะมีปุ่มกด Start Engine นะครับ กุญแจแบบรีโมทนะครับ ระบบ Central Lock นะครับ ส่วนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ สวยงามนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ออปชั่นเน้นๆนะครับ กับราคาประหยัดผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ สภาพภายในใหม่มากนะครับ ลูกค้า ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ รอยน้ำนะครับ สวยงามนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ลูกค้า ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ครบนะครับ ดูกันแบบละเอียดไปเลยนะครับ รีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ สีแต้มยังอยู่นะครับ เดี๋ยวดูรอยน้ำมันดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับนี่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงประตูกลางนะครับ เสาเสาประตูกลางนะครับ ด้านประตูหลังฝั่งคน ขับนะครับนะครับ หัวน็อตนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ นะครับ ตรงเสากลางนะครับ ดูตรงหัวน็อตก็ได้ครับ สียังอยู่เลยนะครับ ซอกประตูหน้าครับ ประตูหน้าฝั่งคนขับนะครับ เนี่ยนะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมๆจากโรงงานทุกจุดนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรอยน้ำนะครับ ตรงประตูหน้ากันครับ ฝั่งคนขับนะครับ รอยน้ำเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยถอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ ด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยนะครับลูกค้า เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีชนไม่มีทำมานะครับเนี่ยนะครับ หัวน็อต ฝาท้ายนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับเดิมๆนะครับสวยจริงๆนะครับคันนี้ ฝั่งขวากันบ้างนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีรอยถอดมานะครับ เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายด้านในกันครับ ด้านหลังก็จะมีล้ออะไหล่นะครับชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับ เดี๋ยวนะครับดูตรงนี้นะครับว่ารถชนท้ายมาไหมนะครับดูจากเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเราอยู่ครบทุกตัวนะครับลูกค้านะครับอันนี้จะเป็นรอยซีลจากโรงงานนะครับ นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับเม็ดอาร์คนะครับ สวยงามนะครับไม่มีทำสีมาไม่มีอุบัติเหตุมานะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านห้องเครื่องกันครับ อันนี้ผมพาดูตัวถังโครงสร้างรถก่อนนะครับ ดูฝากระโปรงหน้านะครับหัวน็อตนะครับไม่มีทำสีมานะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านข้างนะครับหัวน็อตนะครับ ตะเข็บอยู่ครบทุกตัวนะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับสวยจริงๆนะครับคันนี้ ด้านคานด้านหน้านะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกตัวนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับสี่แต้มยังอยู่นะครับตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ คันนี้มั่นใจได้เลยนะครับรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับอีกอย่างเรามีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งขวามือนะครับ เนี่ยนะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ สภาพตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวถังโครงสร้างโดยรวมนะครับคันนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ เบอร์ผม ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หก สี่ หก หก นะครับออฟฟิศ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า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  นะครับ ติดตามผมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ ห้า Home Car ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า นะครับ ก่อนจากกันไปสำหรับ อี พี นี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นัดด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมเรานะครับ และพบกับผมได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้นัดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ